ได้ยินป่ะ นี่ตอนนี้เขากำลังจัดคิวอยู่ว่าใคร
อ๋อ
คิวที่เท่าไหร่อะไรยังไง
ไลฟ์ยังฮะ ว่าละ วันนี้เรามาทำอะไรนะพี่
พี่อ่ะถ้าเกิดคนดูยังไม่ถึงพันอ่ะพี่ก็จะไม่คุยอะไร
หมายถึงตอนเนี้ย ไม่คุยเลยเหรอ
เออแล้วให้ก้าวโชว์หล่อไปเรื่อยๆอ่ะ
มีใช่ไหม
ฮะ
มีใช่ไหมหล่อ
<laughs> หล่อมากอ่ะ
สวัสดีครับ
ใกล้ละใกล้ละ
นี่อยู่ในมือ ฤาษีเข่าทองกับ ฤาษีเข่าเงิน ใครเป็นคนทำดีกว่า ลากคอมาพี่
ให้ก้าวถ่าย ให้ก้าวถ่าย
ผมว่าไอ้มีนแน่เลยเพราะว่ามีนมันมีลายเซ็นมีนอยู่ใช่ปะ มีนเป็นคนทำแล้วมีนไม่เติมให้ทิ้งหน่อยอ่ะ
เออทิ้งยังหล่ออยู่เลยนะ
แต่ผมแอบเห็นแบบ <laughs> มีไฝพี่แอนด้วย
เออแล้วพี่อันมีฝ่ายมันดูดีไหม
ดูดีนะ ดูดี แต่เม็ดใหญ่ไปหน่อย
เอาไหนไหนเม็ดใหญ่แล้วใส่เติมอะไรพี่แอนอีกดีอะ
เติมให้ตัวเองดีกว่าฮะผมไม่กล้าเติมให้ใครนะ
เราเป็นคนที่แบบว่า
เดี๋ยวผมเติมไฮไลท์ให้กระทิง
เออเออเออ
สัก 2-3 เส้น ดูเนียน
ไม่ได้ไม่ได้ขอเข้านิดนึงขอเข้าพี่ทิ้งนิดนึง
โครงหน้าแบบทิงต้องเข่าแบบไหนวะเนี่ย จะวาดเข่าแบบแปะแต่วาดไม่เป็นนะพี่
เฮ้ยขอหนวดนิดนึงขอหนวด
เอาหนวดเหรอ
หนวดจิ้มนิดนึงหนวดจิ้มนิดนึง เออมันหล่อพอกันเลยนะ
ได้นะ
เออ
ผมเติมยังไงให้มันหล่อขึ้นกว่าเดิมอะเนี่ย
เออแต่ก้าวก็ดูดีนะนั่นน่ะ
ผมไว้หนวด
เออจริงๆเป็นคนมีหนวดแล้วมันดูดีเหมือนกันนะ
พอได้ คิดไปเองเหรอพี่ ทำอะไรกันอยู่ครับ
เซ็นลายเซ็นให้พี่หน่อย เซ็นลายเซ็นในเนี้ยว่าแบบ
เล็บสีนี้เลยเหรอไม่มีสีทองให้ผมเลยเหรอ
เออ สีทองได้
เดี๋ยวผมรอสิ
ระหว่างนั้นก็คุยกันไปก่อนนะคุยกับคนดู
แล้วผมคุยกับใครอะ
คุยกับคนดูคุยเรื่อยๆไปก่อนนะ
ทำอะไรกันอยู่ครับ เอา
เอาทิ้งอย่างนี้
แล้วใครจะอ่านให้ผมวะเนี่ย
ทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
สวัสดีนะครับ อ่านให้ผมหน่อยดิ ทำอะไรกันอยู่ครับ
หล่อมากน้องเก้า
ได้ยินไหมฮะทำอะไรกันอยู่ครับวันนี้รอพี่อยู่เหรอ
รอพี่อยู่ รอใต้ตึก
รอตาย
กินข้าวยังคะ
กินแล้วครับลองท้องไปเบาๆแล้วฮะ
โอ้ยข้อความเยอะมาก
ทุกคน ทานกันหรือยังครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
หล่อมากพีพีที่ไหนคะ
พีพีหรอพีพีอ
กาแฟ มานี่เลย
ยู่ข้างบนฮะ
เป็นการไลฟ์ที่แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอ้าเราเป็นการไลฟ์แบบไลฟ์สติเราไลฟ์แบบว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากไลฟ์เราก็ไลฟ์
สดเกิน
เราอยากคุยเราก็คุยใช่ไหมครับก้าว
ใช่ครับ คนไทยคุยไปเรื่อย
ไลฟ์คนเดียวเหงาไหมคะ
เหงาครับ
อยากได้ใครมาอยู่ข้างๆนะ
มีใครอยู่ใกล้ๆบ้าง
แล้วน้องคนที่ชื่อภาษาอังกฤษซ้ำกันสองตัวอยู่ที่ไหนคะ
ไม่เหลือใครเลย ใครอะภาษาอังกฤษซ้ำกันสองตัว
ชื่อเอเอป่ะ
เออพี่เอหรือเปล่า
อ่าฮะ
เอเอ
ตัวนั้นน่ะ อยู่ภาษาอังกฤษถัดจากตัวโออ่ะทำกันสองตัวอยู่ไหนคะ เนี่ยแฟนคลับถามมาตอนนั้น
น้องน่าจะ อาบน้ำแต่งตัวอยู่ครับ
เออ
ใช่
รู้ได้ไงว่าอ่านน้ำแต่งตัวอยู่
ได้ยินเสียงอยู่
ฮะได้ยินเสียง
ไม่ตอน
หมายความว่าไงก้าว
ไม่ได้ยินเสียงแบบว่าเสียง
หมายถึงว่าโทรไปปุ๊บก็ได้ยินเสียงว่าอาบน้ำแต่งตัวอยู่หรือว่าเราได้ยินเสียง
อยู่ ไม่ได้ยินเสียงน้องแบบว่าคุยกันกับพี่ๆเขาอยู่
อ๋อ
วันนี้ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันครับ
แล้ววันไหนอยู่ห้องเดียวกัน
น้องขอแยกห้องผมแล้วเดี๋ยวนี้
จริงป่ะ
ใช่พี่
ต้องพูดก่อน
เมื่อก่อน เมื่อก่อนยังแต่งหน้าด้วยกันห้องเดียวกันได้อยู่เลย
เราต้องขยายว่าเราแยกห้องแต่งหน้า
ใช่
เออ
เดี๋ยวนี้แยกห้องแต่งหน้าแล้วพี่คิดดูดิ
เออ เนี่ย วันนั้นที่ก้าวบอกไปอียิปต์กลับมายัง
ยังไม่ได้ไปครับ
ทำไมครับ
เอาก็ยังไม่ได้ไปมันทำไมอ่ะพี่ไม่มันยังไม่ถึงวันไปไง
ตื่นเต้นไหมได้ไปอียิปต์
ตื่นเต้นครับ
เออ
เป็น first อียิปต์เลย
แล้วคิดว่าอียิปต์ในความคิดสำหรับก้าวมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
เป็นผ้ามัส แล้วก็มีสาวตึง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 
แล้วคิดว่าไปครั้งนี้ได้ขี่อูฐแล้วว่าใส่ชุดเท่ๆป่ะ
ไม่รู้ว่าผมจะขอพี่ก้องขี่
เออ
ยังไงก็ต้องได้ขี่เห็นพี่เขาบอก ต้องจ่ายกี่ดอลนะ
หลายดอนน่ะ
หลายดอลอยู่ใช่ไหม
คุยกับวางเจ้าหน่อยอันนี้เจ้าอร่อยมากเลยของแม่น้องออม
ห่อหมกปลาเหรอ
เออปลากายกลายเป็นข้าวต้มมัด
นะครับ
เอออะไรนะเมื่อกี้บอกพี่ก้องบอกว่าขอพี่ก้อง
ไม่รู้ว่ายังไงต้องได้ขี่
เออ
ใช่ถ้ามัน ไม่รู้อ่ะต้องได้ขี่อ่ะ
เอางี้พี่วุฒิไปด้วยป่ะ
ไปครับ
ถ้าเกิดไปพี่ขอบอกว่าแอค ขอบอกว่าคลิปแบบกำลังแบบขึ้นขี่อูฐแบบเท่ๆให้พี่สักอันมาลง
อ่า
ใน TikTok IG ได้ป่ะ
ก็คือคาดหวังให้พี่วุฒิถ่ายให้ผม
คิดว่าเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวผมให้พี่คนอื่นถ่ายให้
นี่ก้าวแล้วเปล่านะพี่ขอแบบช็อตเท่ๆนะขี่อูฐเป็นเจ้าชายอาหรับนะ
ถ้ามีโอกาสนะแต่ถ้ามันไม่ได้ขี่จริงๆก็ไม่กล้างอแงกับพี่ก้อง
<laughs> ทำไมครับทำไมถึงไม่กล้างอแงครับ
ไม่ก็ เผื่อมันแบบว่าไม่ได้เฉียบอูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ผมก็กลัวแต่เดี๋ยวแอบถามว่ามีไหม
เดี๋ยวนะโหคนตอบมันมีแต่คนบอกอยากดูคลิปแล้วอย่างนี้
ครับผม
อยากให้ ไอคนที่ตัวอักษรถัดจากตัวโอมาไลฟ์ด้วยจังเลย จะมีโอกาสไหมนะ
โทรศัพท์ผมอยู่ไหนฮะ
ช่วงนี้
ไม่อยู่
เหมือนน้องจะทำอะไรก่อนทำงานอยู่นี่เขาบอกไปญี่ปุ่นด้วย
ไปญี่ปุ่นด้วยครับไปญี่ปุ่นวันที่25นี้
อาทิตย์ไหนครับ เตรียมเสื้อกันหนาวอะไรไปเรียบร้อยหรือยัง
ไปหาเอาที่นู่นฮะ
หรือว่าหาใครไปแบบว่าอยู่ด้วยมันจะได้ อุ่นๆนิดนึงอะไรเงี้ย พี่วุฒิ
พี่วุฒิไง
ช่วงนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอุ่นอยู่
ใช่ อุ่นอยู่ครับ ไปญี่ปุ่นก่อน ไปญี่ปุ่นกลับมาวันที่
แล้ว
สองประมาณ2-3กลับมาทำงาน1วันแล้วก็อีกวันบินไปอียิปต์เลย ครับผม
แต่ไปญี่ปุ่นก้าวว่าไปบ่อยนะไปโอซาก้าเนี่ยได้ไปตลาดปลา
โอซาก้าผมยังไม่ได้ไปตลาดปลาเลยฮะ
ได้ ต้องไปกินนะแล้วไปกินแบบว่าขาปูทาราบะนะ ปกติชอบกินปูป่ะ
ชอบชอบชอบมากเลยฮะ
แฟนคลับครับก้าวชอบกินปูนะกุ้งล่ะกุ้ง
กุ้งก็ชอบครับ
ปลาล่ะปลา
แต่น้องแพ้ปูแพ้กุ้งนะ
แล้วไม่เป็นไรก้าวจะได้กินคนเดียว
โอเค
แล้วก็เอาแซลมอนให้น้องนะ
น้องก็แพ้
จริงเหรอ
<laughs> ล้อเล่นนะ
อ่ะวันนี้เราจะมารีวิวปฏิทินกันนิดนึงว่าปฏิทินเนี่ยในปี 2568 ที่บอกว่าเราถ่ายกันมาสักพักใหญ่แล้วจนบอกว่าวันนี้เราจะมาแจกลายเซ็นเนี่ย
เริ่มต้นด้วยเดือนมกรา
มันมีอะไรบ้าง นี่มันเดือนอะไรครับ
เดือนมกราครับ
ใช่ไหม
ใช่ มกราก็เปิดมาด้วยผม
จริงเหรอ ให้คำจำกัดความของเดือนมกราหน่อยมันเป็นไง
กระทิง มกราเหรอ เปิดได้ดีครับ <laughs> เรียกว่าเปิดได้ดี
เออ ตอนถ่ายเป็นไงทำไมบอกว่าถ่ายแล้วต้องโน้มมาข้างหน้านิดนึงอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ที่เขาแบบขอแอคแบบ อะไรแบบเนี้ยแบบเหมือนเดินแล้วก็แบบว่าพุ่งเข้าหากล้องอะไรแบบเนี้ยก็แต่ก็จำไม่ได้ถ่ายไว้นานมากๆจนไม่คิดว่า มันจะเอามาใช้ปี <laughs> ถ่ายไว้นานมาก
เออ
ครับ
อ่ะ
แต่ชุดแบบเซ็กซี่มากแต่ละคน
เฮ้ยแต่พี่ก็มองว่าจริงๆอะปีหน้าเก้าควรจะต้องเซ็กซี่เท่ากับทีม
หรอ
เออดีมั้ย
ผมขอไม่ปิดได้ไหม
โอ้โหอยากเปิดหมดเลย เฮ้ยมันไม่ได้เดี๋ยวนี้เปิดได้เยอะปุ๊บมันจะโดนแบนแล้วก็ไม่ได้นะแล้วก็ปิดมานิดนึง
อ๋อ เอ้า ก็ของช่องเราเองเราจะกลัวอะไร
เดี๋ยวพี่เตรียมสติกเกอร์ปิดไว้ให้เป็นรูปหัวใจ
รูปดาวนะรูปดาว ครับ
อ่ะ
เท่ดีนะก็ คนละลุคแต่ ก็นั่นแหละ
อะไรอ่ะ
เราข้ามไปเดือนอื่นกันก่อนเลยดีกว่า
ไม่แล้วเดือนมกรามันมีอะไรสำคัญกับก้าวบอกพี่หน่อยมันอะไรสำคัญ
ผมไม่รู้หรอกแต่มกราแบบปฏิทินช่องเนี่ยมี นี่ครับสี่คนสำคัญนี้อยู่
อ่ะแล้วสี่คนสำคัญมันมีอีกคนนึงที่มันอยู่ในมกราเหมือนกันนะมกรา มันมีอะไรสำคัญก้าวต้องบอกพี่แล้วแหละเพราะแฟนคลับทุกคนรออยู่แล้ว ในมกรามันมีอะไรสำคัญครับก้าว
เราข้ามไปกุมภาเลยดีกว่าฮะ
อ่ะ
เราข้ามมากุมภาเลยหูสดใสนะ
กุมภา เออ
สีชมพูบานเย็น
เออ น่ารักนะ
ใช่ น่ารักฮะ อันนี้พี่โป๊ปถืออะไรอ่ะ
ถือไม้เซลฟี่ไง
อ๋อไม้เซลฟี่เหรอฮะ
อือฮึ
อืม โหน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ ดีเลยอ่ะ
นี่ฮะ
เดี๋ยว
สดใสมากกุมภาเดือนแห่งความรักก็
เออ
สีชมพูสดใสมากๆเลยฮะ
หวานๆนะ อ่ะข้ามไปเดือนต่อไปครับ
ข้ามไปเดือนต่อไป ผมเปิดถูกเนาะ
ถูก
นี่
กุมภาแล้วนะมีนะ
มีนาครับผม
มีพี่แบร์พี่เจนพี่คิมพี่โอ
อืม
ตัวพ่อตัวแม่ของช่องเลย
ครับผม
เดือนมีนามันมีอะไรสำคัญครับ
มีแรม13ค่ำครับผม
มีอะไรอีกครับนอกจากแรง13ครับ
แล้วก็งานครบรอบไง
เอ
แหม
อรู้ไหมปีหน้าช่องครบรอบเท่าไหร่
55ปีครับ
เดี๋ยวขอพูด55แบบเป็นเสียงหัวเราะหน่อย
ฮ่าฮ่า
มีนาแล้วเมษาแล้วเมษา
เมษา ไม่ทันเห็นรูปอ่ะ อืม เป็นแก๊งสาวๆนะฮะ
ก้าวชอบสีอะไรครับ
สีถ้าผมถามผมชอบสีดำครับ ชอบสีเข้ม
สีดำ เท่ากับอแมนด้าเลย
ๆอันนี้อแมนด้าใช่ไหมฮะ
สวยใช่
ดูฝั่งนี้อันนี้
อแมนด้าโบเมลดาน้องแบมแล้วก็
โบขอโทษนะครับ น้องแบม แพทริเซียครับผม
แพทริเซีย สวยสวยทุกคนเลยนะ
สวยทุกคนมากๆเลย
นางเอกช่องนี้มันสวยโคตรเลยนะ
ครับผมพระเอกก็หล่อครับ
พระเอกก็ไม่ธรรมดา
ใช่ฮะ
ขึ้นชื่อเลย เอามาต่อ
เมษา
เมษา มันร้อนไหมปีนี้เฮ้ยเดือนนี้
ร้อนครับ
เฮ้ยนี่มันพฤษภาแล้วอ่ะ
ผมก็งงเนี่ยผมไม่เห็นรูปอะไรเลย
ที่ว่า
ถูกแล้วครับเมษาครับถูกแล้ว
มีไอซ์มาสุยดาเก๋ไก่แล้วก็อุ้มอิสยา
เป็นเซตยีนเหรอเนี่ย
ใช่ ก็เซลฟี่เหมือนกัน
อ่าทำไมของผมไม่เห็นมีเซลฟี่เลย
ก็ของเราเป็นพวกพุ่งชนไง
แล้วคือจับผมกับพี่แอนอะ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เออ
ไปอยู่กับแก๊งเสาไฟฟ้าอะ
<laughs> เฮ้ยแต่ก้าวก็สูงอยู่นะก็สูสีกันอยู่หรือเปล่า
อ่า พอได้พอได้
เออเอออ่ะต่อ
ครับ พฤษภาครับ
อือฮึ
มีเซนส์ มีใครบ้างอะพี่มองไม่เห็นอะ
มีจูเนียร์เซนจ๊อบมีนพีรวิทย์ตีแล้วก็ฟุ๊กพงศพัฒน์
อ๋อครับ อืม
เดี๋ยวนี้เขาเข้มเข้ม
เดือนนี้ก็เข้มๆใช่ไหม
อืมแล้วต่อ
นี่ มิถุนาครับ
มีใครบ้างครับอ่านเติมดูเลยเออ
มีพี่เจมส์จีมีพี่เกรซ มีพี่เบลล่าแล้วก็นายครับผม
อืม เราไม่ธรรมดา
ก็มาขาวๆคลีนๆนะฮะ
คูคูเท่ๆเท่ทุกเดือนเลยนะแบบ
ทุกเดือนนะ
ปฏิทินอะไรมันดีทุกเดือนจริง
ใช่โดยเฉพาะเดือนมกราฮะ
<laughs> เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะมีผมอยู่
เออเขามีนพเก้าอยู่นะ อ่ะต่อ
กรกฎาครับ
เออ มีใครบ้างครับ
มองไม่ชัดนะฮะ
น้อง มิวนิษฐาแต้วณฐพร
มีพี่มิวมีพี่แต้วมีพี่หมาก
แล้วมีพี่เจนนี่
แล้วก็พี่เจนนี่ครับ
เออ ต่อ
สิงหาครับ
อือหือ มี พี่ ดูหน้าติดตามดิ ทำไมเก้าเติมติดตามอ่ะนะฮะ
ผมไม่ได้เติมน้องนะ
<laughs>
แต่ผมขอเติมคนหนึ่งด้วย
ได้อ่ะเติมเลยเติมเลยจะเติมใคร อ่ะคนนั้นต้องเติมพี่ขอนิดนึงก่อน
เติมได้เหรอ
ได้ดิ
พี่
อ่า
แล้วก็แบบของผมมันจะไม่เหลือที่ว่างแล้วนะหน้าผมอะพี่คิดว่ากลับมาผมหน้าผมยังจะเหลืออยู่ที่ปะ
แต่ถ้าเกิดเราเติมแล้วอ่ะน้องหน้าเอาออกมาโอเคมันก็ดีอยู่นะ
อ่า
มีแฟนคลับบอกเจิมเลยค่ะอย่างเงี้ย เออ อ่ะต่อต่อต่อ
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่างเนี้ยเดือนเนี้ยมันเดือนเก้า
ดู
สิงหามันเดือนเก้าแล้วเปล่า นั่นแหละเดือนเก้า
สิงหาเลยเดือนเก้าพี่
สิงหาเดือนอะไร
เดือนแปด
แล้วอะไรเดือนเก้า
นี่
เออ
โอ้โห เดี๋ยวผมอ๋อดอกไม้
เออ
ฮะ
เอออันนี้อาทิตย์นี้ก็แบบเต็มๆสวยๆ
กันยาฮะ เต็มเต็มครับ
นี่เดือนอะไรแล้วเนี่ย
สวยหล่อทุกเดือนนะตุลาครับ
เออ เออเดือนนี้ดูดิพักพวกเรานั้นเลยอะ
อ่า
เติมให้
โหอย่างตึง
อย่างละจุดดิอย่างละจุด
อย่างตึงแต่ละคน
เออ เขาบอกพีพีอยู่เดือนเก้า เพราะว่าเป็นเดือนของเก้าพีพีเลยต้องอยู่ด้วย จริงไหมครับเก้า
ก็ได้ครับ
เราไม่อยู่คนเดียวป่ะคนอื่นมาอยู่ด้วยได้ป่ะเดือนเก้าเดือนของเก้าอ่ะ
ฮะ ได้
เออ เก้าดูดิเราอะนั่งคุยกันเล่นๆคนดูต้อง2,100
ขอบคุณมากนะครับ
อืม
มีใครมาที่งานบ้างไหมครับวันนี้
บอกหน่อยดิมีใครมาบ้างไหมครับ
หรือว่าติดงานกันครับ
ใส่
น้องๆยังไม่โกรธผมใช่ไหมพี่
ไม่โกนหรอกเพราะเดี๋ยวน้องๆก็อยากเติมให้เก้าเหมือนกัน เออเท่ ดูดีอ่ะโดยเฉพาะไมกี้ขอบตาดำนิดนึง ใช้ได้
คนละสไตล์ฮะ
เออ อ่ะไปเราไปเดินต่อไปกันดีกว่า
พฤศจิกาครับ
อืม มันเท่
นี
มัน่เท่จริงๆนะ
โอ้โห ฟุ้งๆมาเลยฮะ
อืม
แล้วก็เดือนสุดท้ายครับ
เดือนสุดท้ายครับ
ธันวาฮะ
หมดแล้วนั่นแหละเดือนธันวา ด้านนี้เป็นเดือนอีกฝั่งหนึ่งเป็นลูก
อ๋อ
เออ
ผมผิดใช่ไหม
ใช่ รู้หรือยังว่าพีพีอยู่เดือนเก้า
อืม แต่ผมก็เปิดถูกแล้วป่ะมกรา
เออถูกแล้วแต่พีพีอยู่เดือนเก้ารู้ยัง
ครับผม
เดือนของเก้า
บังเอิญแหละ
ไม่บังเอิ